งานผิวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นงานสีสันกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเริ่มจาก palette ตากันก่อนนะคะ อันนี้คือ palette ตาของ Dasique นะคะ เป็น palette ตารุ่นใหม่นะคะ ชื่อ Dasique Mood Shadow Palette นะคะ เบอร์ที่ป่านมีคือ ศูนย์หนึ่ง Warm Basic นะคะ ถ้าใครตามเนาะจะเห็นว่าป่านเคยใช้ palette ตาของ Dasique เนี่ยมาหลายรุ่นมากเหมือนกัน แต่จะบอกว่ารุ่นนี้เขาพัฒนาเนื้อมาดีนะหนึ่งคือขอชมเรื่องสีก่อน สีดีมาก สีแบบเธอมันเป็นสีน้ำตาล เขาบอกว่ามันเป็น warm tone อะแต่ป่านมองว่ามันเป็นน้ำตาลกลางๆที่ใช้ได้ทุกสีผิวเลย ใช้ง่าย มันมีตั้งแต่แบบขาวยันเข้มอะเพราะฉะนั้นซื้อ palette เดียวอะคือแบบคุ้มแน่นอน ยี่สิบ ช่องทุกคน มันใช้ได้แบบครอบจักรวาลมากๆ แล้วก็สีใช้ง่ายนะคะ เนื้อของเขาอะ fall out น้อยลงกว่ารุ่นก่อนๆมาก ความเป็นแป้งน้อยลง ยึดติดผิวได้ดีขึ้น สีชัดขึ้น สวยขึ้น อันนี้อยากแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบกำลังหา palette โทนน้ำตาลที่เป็นแบบ beginner นะคะ อยากแนะนำของ Dasique เลย แล้วก็ที่ชอบมากคือสี shimmer มันสวยมากอะ่ะ เขาให้ shimmer มาสองสีแล้วก็ glitter มาหนึ่งสีนะคะ เนี่ย shimmer มันสวยมาก มันแบบมันวาวฉ่ำมากอะ่ะ มันใกล้เคียง counter brand ที่แบบราคาสูงๆได้เลยอะ่ะ เออ ทาลงบนเปลือกตาแล้วมันสวยมาก มันได้ความแบบเกาหลีเกาใจมากทุกคน แล้วก็นอกจากสี shimmer นะคะ เขาจะมีสีอย่างเงี้ย เหมือนเป็นสี matte แต่มีวิงวิงเล็กน้อยอยู่ในสีด้วยนะคะ นี่ คือมันจะเป็นเนื้อ matte แต่มามีวิงวิงนิดนึง ซึ่งป่านชอบเอาตรงเนี้ยไปใช้ทำ dolly eye อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบจุด highlight ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น palette ที่ครอบจักรวาลมาก ใครที่กำลังเริ่มต้นนะคะ แนะนำ palette นี้เลยใช้ง่ายนะคะ ยังอยู่กันที่ palette ตานะคะ อันนี้คือ palette ตาของ Tarte นะคะ Tarte Maracuja Juicy Eye and Cheek Palette นะคะ ใน palette นี้เขาจะมีทั้ง Eyeshadow นะคะ แล้วก็ Contour นะคะ แล้วก็ Blush เนื้อครีมมาให้ด้วยนะคะ ส่วนตัวข้างล่างนี้ป่านไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ จะใช้ palette ด้านบนมากกว่านะคะ ที่อยากมาแนะนำในวันนี้เพราะว่าหนึ่งคือ pigment สีดีมากนะคะ Fall out มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ เวลาใช้สีเข้มแนะนำให้จิกสีลงไปแล้วเคาะแปรงนิดนึงแล้วค่อยใช้นะคะ สีติดทนดีมาก เนื้อนุ่ม เนื้อดี shimmer ดี เนื้อ matte ดีนะคะ แล้วก็ราคาแบบสมเหตุสมผล ที่สำคัญ palette นี้มีครบทุก personal color ค่ะ ฉันเป็น summer ต้องใช้สีไหน ฉันเป็น winter ต้องใช้สีไหน ฉันเป็นแบบว่าเออ warm tone spring autumn ต้องใช้สีไหน palette นี้มีครบทุก personal color ค่ะ ลอง swatch แล้วลองเช็คแล้วนะคะ มีทั้ง winter autumn spring summer ครบนะคะ แล้วก็ สีของเขาเนี่ยเป็นสีที่ใช้ง่ายนะคะป่านมองว่าใช้ง่ายนะสำหรับป่านป่านใช้แทบทุกวันเลยป่านใช้แต่งหน้าลูกค้าแทบทุกวันเลยนะคะแล้วก็เขามีสีที่เป็นสีแบบสีสว่างๆเอาไว้ให้เกลี่ยได้ด้วยนะคะจนไปถึงสีเข้มสีเข้มป่านก็ใช้บ่อยเหมือนกันทำเป็นแบบ soft liner ได้เลยนะคะ palette นี้มองว่าคุ้มนะ มากันต่อนะคะ อันนี้คือ palette ตาของ Pat McGrath นะคะ เป็น palette ตาอีกอันนึงที่ป่านใช้แต่งหน้าใน Reels แล้วคนถามบ่อยมากว่า palette ตาของอะไรคะ Pat McGrath ถ้าใครตามป่านจะรู้ว่าแบบเอ้ยป่านใช้ palette Pat McGrath เยอะเหมือนกัน ตัวนี้คือ palette Pat McGrath Mothership นะคะ Sunlit Seduction เป็นสีออก warm tone ที่เข้มหน่อยนะคะ มี cool tone บ้างเล็กน้อยนะคะ เนี่ยมันก็คือจริงๆมีทั้ง warm และ cool แหละ อย่างสีเนี้ยก็คือ cool tone สีนี้ก็เป็น cool tone นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น warm tone warm tone เนาะ เป็นสีที่แบบ sunlit จริงๆ คือเป็นสีแบบ feel ว่าพระอาทิตย์กำลังจะตก ท้องฟ้าแดงๆหน่อยนะคะ ความชอบของ Pat McGrath ไม่ต้องพูดอะไรอยู่แล้วว่า Pat McGrath ทำสีอายแชโดว์ออกมาดีมากๆ เนื้อไม่ fall out ติดโทนสีชัด สี shimmer ดี สี glitter ดี สี matte ก็ดี ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ แต่ว่า palette นี้เป็น palette ที่แต่งตาออกมาแล้วดูแบบ feel ว่าตาเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นภาพที่แต่งตาด้วย palette นี้ให้นะคะ จะได้จินตนาการออกนะคะ ก็เป็น palette ที่สีใหม่นะคะของ Pat McGrath นะคะ ถ้าใครชอบ Pat McGrath หรือว่าใครอยากได้ palette โทนสีอะไรประมาณนี้ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ดีมากซื้อมาราคาสูงหน่อยแต่ว่าคุ้มมากๆจริงๆ ต่อไปนะคะเป็น blush กันบ้างนะคะ ถ้าใครตามจะเห็นว่าป่านชอบใช้ blush สีสว่างๆมาทาแบบว่าวนๆให้แบบแก้มมันดูนวลๆละมุนละมุนใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าใครตามจะรู้ว่าป่านใช้แบรนด์ Mood มาตลอด แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมีแบรนด์อื่นอีกไหมคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะ คือ blush ของ Cezanne นะคะอ่านชื่อถูกไหมไม่รู้นะคะ เบอร์ด้านนี้นะคะคือ ศูนย์สาม ตรงกลาง ศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็อันนี้ ศูนย์ห้า นะคะ เบอร์ที่ป่านใช้บ่อยสุดจริงๆ คือเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ มันจะติดโทนส้มเป็น warm tone ทาลงบนหน้าแล้วรู้สึกว่าแบบหน้ามันดูแบบสดใส มันเป็นโทนส้มก็จริงแต่มันไม่ส้มเกินอะทุกคน มันยังเป็นส้มที่ผิวสุขภาพดีอยู่นะคะ ส่วน ศูนย์สี่ นะคะ จะเป็น blush สีชมพู จริงๆมันค่อนข้างไปในทาง cool tone แล้ว แต่ป่านคิดว่า warm tone อย่างป่านเนี่ยป่านก็ยังรู้สึกว่าสามารถแบบเอามันนัวๆได้อยู่นะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันโดดจากผิวเกินไปนะคะ ส่วน ศูนย์สาม จะเป็นชมพูอมม่วงเลยนะคะ ก็จะเหมาะกับสาวๆแบบนางฟ้าอ่าวไทย cool tone ไปเลยนะคะ ที่มาบอกวันนี้คือเนื้อดีมากทุกคน คือเนื้อเขาไม่ค่อยแป้งอะ่ะ ป่านรู้สึกว่าเนื้อเขามันปัดลงบนผิวแล้วมันไม่ได้ดูแป้งไม่ได้ดู cakey เกินอะ่ะ มันมีความแบบละมุนละมุนแล้วก็สีชัดปัดง่ายนะคะ ช่วงนี้ใช้ทุกวันเลย สาม ตัวนี้ อยากให้ลองนะ ถ้าใครกำลังหา blush ที่เอาไว้แบบ นัวๆหน้าแก้มเอาไว้แบบไปนัวๆกับสีอื่นให้ลุคมันดูละมุนขึ้นนะคะ Cezanne นะคะชอบมากช่วงนี้ใช้จริง อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น blush สีใหม่ของแบรนด์ Bbia นะคะ คือตอนแรกอะที่ปั่นได้มา ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ๊ยมันจะยังไงไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะทุกคน แต่ปรากฏว่า เฮ้ยใช้แล้วมันติดทนกว่าที่คิด วันนั้นอะใช้แต่งหน้ารู้สึกว่าแบบ blush ไม่เลือนเลยนะคะ มันเป็น blush เหมือนเนื้อ balm อะทุกคนนี่ แล้วก็พอทาลงบนผิวแล้วมันได้ความแบบ dewy glow glow ธรรมชาตินะคะ บอก trick ไว้นิดนึงว่า blush ตัวนี้ป่านชอบใช้ทาแต้มๆที่ผิวอะหลังจากลงแป้งแล้ว มันจะทำให้ผิวเราอะดู dewy ขึ้นดู glass skin ขึ้นดูแบบเล่นแสงโดยไม่ต้องใช้ highlight อะคือแบบชอบมากแล้วติดทนมาก เบอร์ที่ป่านใช้นะคะคือ ศูนย์แปด Downy Rosy นะคะ ถ้าใครชอบผิว dewy glass skin วาวๆฉ่ำๆหน่อยแนะนำตัวนี้เลย แต่ถ้าใครเป็นคนผิวมันรูขุมขนกว้างอะจริงๆไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันอาจจะทำให้ระหว่างวันมันมันมันขึ้นได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อ balm เนาะมันจะมีความแบบวาวๆมันๆจากตัวเนื้อ blush อยู่แล้วนะคะ แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าพอเนื้อเขาทาลงบนผิวแล้วอะความมันอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเหนอะหนะขนาดนั้นนะเขาก็เซ็ตตัวแล้วก็แห้งติดผิวไปเลยเหมือนกัน แต่ว่ามันแอบมีความแบบวาวเล็กน้อย ถ้าใครเป็นคนผิวมันอาจจะต้องต้องลองก่อนไม่แน่ใจ แต่ส่วนตัวใช้คนผิวแห้งแล้ว love มากชอบมากนะคะ อันนี้ของ Bbia นะคะ ราคาน่ารักด้วยค่ะต่อไปนะคะเป็น contour stick จากแบรนด์ Meilinda ค่ะ จะบอกว่าเป็น contour stick ที่สีสวยมากทำสีออกมาดีมากนะคะ สีของเขาจะมีทั้งโทนแบบดูเทาๆหน่อย แล้วก็โทนติดส้มที่สามารถไปใช้เป็น bronzer ได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ contour ที่แบบดูเป็นธรรมชาติเป็นเงาจริงๆ คือ Meilinda ทำสีดีมากนะคะ สีนี้อยู่ในมือป่านคือ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวป่านสวอชให้ดูสามสีนะ คือมันมีตั้งแต่แบบเทาเลย cool tone อะ จนถึงกลางๆจนถึงแบบบ่มแดดนะคะ แล้วจะบอกว่าสีเขาอะมีความคล้ายแบรนด์ดังที่เป็น contour stick มากแบบคล้ายคล้ายมากๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีความแบบเหมือนเขาน่าจะมี oil หรืออะไรผสมมาในเนื้อของ contour stick นิดนึงนะ เวลาทาลงบนผิวอะมันจะมีความแบบวาวๆนิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าใครเป็นคนผิวมันอาจจะต้องระวังในการใช้หรือว่าใช้แป้งช่วยเซตอีกทีนะคะ แต่สำหรับคนผิวแห้งป่านมองว่าใช้ง่ายใช้ดีเลยสำหรับใครที่เป็นคนแบบ เหมือนเป็นมือใหม่ อยากลองหัดใช้ contour อยากหาอะไรที่แบบราคาไม่ได้สูง แล้วก็สีสวย สีดูเป็นเงาจริงๆนะคะ แนะนำเลยของ Meilinda นะคะ สีดีจริง อยากให้ไปลองนะ แบบถูกและดีมีอยู่จริงอะ โหมดสุดท้ายแล้วนะคะ คือโหมดของลิปสติกนั่นเองนะคะ เป็นลิปรุ่นใหม่นะคะของ Sephora นะคะ น้องคนนี้คือ Sephora Soft Matte and Easy นะคะ ชื่อแบบ ชื่อคือตรงตัวมากๆ เป็นลิปสติกโทนนูดที่สีสวยมาก สีที่ป่านชอบคือเบอร์ ศูนย์สาม เป็นโทนนูดที่ใช้ได้แบบไม่ต้องคิดเยอะอะใครทาก็สวยแล้วก็เนื้อดี pigment ดีนะคะ ลักษณะลิปเขาจะเหมือนกึ่งกึ่งเป็นแบบ lip tint อะแต่เป็น lip tint ที่ให้สีแบบชัด แล้วก็มันจะไม่ได้มีความแบบโปร่งโปร่งขนาดนั้นอะเดี๋ยวลองทาให้ดูเลย คือแบบชอบมากอันเนี้ยเขาเป็นโทนนูดน้ำตาลที่แบบสวยมากเนี่ย มันเป็นนูดที่ไม่ป่วยอะทุกคนแล้วแบบแบบว่าทาได้ทุกสีผิวจริงๆ แล้วก็เนื้อคือสบายปาก เกลี่ยง่าย ไม่แห้ง ไม่ crack นะคะ ชุ่มชื้นแล้วก็ติดทนยาวนาน คืออันนี้คือชอบมาก ถ้าใครไม่เคยลองลิปสติกของ Sephora อยากให้ไปลองนะคะ โดยเฉพาะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขานะคะ นี่นะ Sephora Soft Matte and Easy เบอร์ ศูนย์สาม อันนี้ชอบมากๆ สีอื่นๆของเขาก็มีหลายสีมากนะคะ แต่ว่าอันนี้สีที่บันชอบคือสีนี้นะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็น lip liner ยักษ์ของ Zoeva นะคะ Zoeva Pout Perfect Lipstick Pencil นะคะ สีที่บันใช้ก็คือสีเลียนะคะ มันเป็น lip liner ที่แบบใหญ่ๆแบบนี้ คือปกติเวลาเราใช้ lip liner อะเนื้อเขามันจะมีความแห้งๆนิดนึงเนาะ เพื่อให้ติดปากอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวอันนี้ของ Zoeva นะคะ มันเป็น lip liner ที่เนื้อ creamy มากๆ คือเนื้อแบบชุ่มชื้นมากๆอะส่วนตัวป่านชอบใช้นะคะ กับขอบขอบปากแล้วเบนเบนให้เบลอ จะไม่ใช้ทั้งปากนะ เพราะสีเขานูดมากนะทุกคน เขาเหมาะกับการใช้เนี่ย เกลี่ยขอบปาก ให้เบลอเบลอฟุ้งฟุ้งแบบเนี้ย แล้วค่อยทาสีที่แบบ ที่เป็นสีแบบสี tint สีสดใสทับลงไปอีกทีนะคะ จริงๆสีนี้เป็นสีค่อนข้างติดไปในทาง cool tone นะ แต่ว่าส่วนตัวมันก็คิดว่าทาเป็นพื้นปากแล้วค่อยใช้แบบสีอื่นทาทับอีกทีมันได้ feeling แบบสวยมากค่ะ แล้วก็ลิปตัวนี้ปิดสีปากมิดมากๆ ชุ่มชื้นมากๆ เหมาะกับคนที่ปากแห้งมากๆ แล้วแบบเวลาเขียน lip liner แล้วมันไม่ค่อยเกาะปากอะอยากให้ลองของ Zoeva ดูนะคะ เพราะว่าค่อนข้างชุ่มชื้นเลย เป็นอีกตัวนึงที่ใช้บ่อยเหมือนกัน เป็นโทนนูดที่แบบสวยนะคะ เหมือนกันนะ แต่แนะนำเหมือนเดิมนะ ไม่แนะนำให้ใช้เดี่ยวๆ ใช้เป็นพื้นแล้วทาสีอื่นทับ จะได้ feeling โทนนูดสวยแบบฟอร์มากๆเลย ตัวต่อไปนะคะ เป็นลิปที่ทาทุกวัน คือ Shu Uemura Kinu Care นะคะ เป็นลิปที่แบบเนื้อมันไม่เหมือนลิปตัวอื่นที่เคยใช้ คือเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็น lip tint ที่มีสารบำรุงมาให้ แล้วดันเป็น lip tint ที่มีความฉ่ำๆนิดนึง จะขออนุญาตทาให้ดูเดี๋ยวขอเช็ดปากก่อนนะ มันอธิบายความรู้สึกเนื้อยากมาก สีที่ป่านแบบชอบใช้แบบทุกวันช่วงนี้ที่ใช้นะคะ คือ เก้าสี่ห้า ป่านรีวิวใน ไอ จี บ่อยมากๆนะ ทุกคนเห็นปากปะตอนนี้ป่านเช็ดแล้วมันจะมีความแห้งๆใช่ไหม เข้าใจปะคือมันฉ่ำอะมันมีความแบบวาวแต่ไม่ได้วาวแบบเป็นกลอสขนาดนั้น คือมันวาวแบบปากสุขภาพดีแล้วชุ่มชื้น ใครที่เป็นคนปากแห้ง ปากลอกแล้วอยากได้ลิปมีสีที่บำรุงริมฝีปากได้ด้วย อันนี้บอกเลยว่าแบบเฮ้ยคือแบบปั่นชอบมาก ตัวนี้เขามีสกินแคร์หรือว่าสารบำรุงมาให้สูงมากๆด้วยนะคะ ความรู้สึกตอนทาคือสบายปากมาก คือมันเหมือนปากเราที่ไม่ได้ทาลิปทุกคน มันซึมเข้าปากไปเลยอะมันไม่ดูแบบปากไม่ดูหนา ไม่ได้ดูแบบว่าโอ้มีลิปอยู่บนปากขนาดนั้น มันสามารถทาใน everyday look ได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบแบบเนื้อลิปใสๆ เนื้อลิปแบบ light ๆ สบายปากอะไรเงี้ย ที่สำคัญนะ จะบอกว่าลิปตัวเนี้ยติดทนมากด้วยนะคะ คือมันด้วยความที่เขาเป็นทั้ง lip tint แล้วก็ลิปบำรุงนะ ตัวนี้คือแบบ เออติดทนคือฉ่ำ คือไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าดีจริงอยากให้ไปลองนะคะ ตัวสุดท้ายที่จะรีวิวในวันนี้นะคะก็คือน้องลิปเซรั่มของ Bobbi Brown นะคะ เป็นลิปเหมือนส่วนตัวนะมองว่าเขาเป็นเหมือนลิปกลอสแต่เป็นลิปกลอสบำรุงริมฝีปากนะคะ สีที่มันใช้บ่อยนะคะ มีสี Bare Raspberry นะคะ อันเนี้ยเอาไว้ทาบนปากเปล่าๆอ่ะ สวยมาก มันจะได้ feel แบบว่าปากลูกคุณหนูหน้าจุบจุบุอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีอันนึงที่ใช้บ่อยก็คือ Bare Cocoa เอาไว้ทาทับวันไหนที่อยากได้ปากโทนแบบน้ำตาลนุชพอดีหน่อย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะลอง Bare Cocoa น่าจะเข้ากับลุคในวันนี้ สีเขาอะสามารถทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะทาทับลิปก่อนหน้าก็ได้นะคะ ข้อดีของลิปตัวนี้นะทุกคนคือหนึ่งคือเขาเป็น gloss ที่เขายึดเกาะปากได้ดี สังเกตนะ ปากปากมันจะไม่ได้มีแบบเส้นเส้นลิปกลอสที่มันหนึบหนึบติดกันอะมันสบายปากมาก แล้วก็มันไม่ไหลไม่เยิ้มไม่ย้อย ทาเท่าไหร่มันก็แบบไม่ย้อยออกมานะคะ แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครอยากได้ความวาวแบบเหมือน gloss เลยอะส่วนตัวความวาวเขาอะจะค่อยๆซึมเข้าปากเพราะเขาเป็นลิปเซรั่มเนาะเหมือนค่อยๆบำรุงเข้าปากออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความวาวของ gloss อะ มันจะเลือนหายเร็วกว่า gloss lip gloss เฉยๆนิดนึง แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบหายไปเลยแบบไม่วาวเลยนะ เพียงแต่ว่าเออความวาวมันอาจจะไม่ได้แบบ juicy เท่า lip gloss ที่เขาเป็นแบบ lip gloss เลยขนาดนั้นนะคะ แต่มันสามารถเติมได้ระหว่างวันเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าไม่หนักปากเลย แล้วก็เวลาพูดมันไม่เป็นแบบเส้นๆหนึบๆอะทุกคนบางทีเวลาเราใช้ลิปลิปกลอสอะพอเราพูดอะลิปมันจะชอบติดกันปากมันชอบติดกันแต่อันนี้คือไม่เป็นเลยชอบมากแล้วก็ทำสีออกมาได้สวยนะคะ แล้วก็บำรุงริมฝีปากดีจริงๆ ปากไม่แห้งไม่แตกเลยคือชอบทาหยิบทาทั้งวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือด้วยความที่เขาเป็นลิปบำรุงปากเนาะถึงแม้เขาจะฉ่ำวาวขนาดนี้ แต่มันไม่ย้อยไม่ไหลลงมาใต้คงใต้คางนะคะ ทาตรงไหนติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นอีกลิปบำรุงตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะ เป็นลิปฉ่ำอีกอันนึงที่แบบชอบใช้บ่อยๆ มากๆช่วงนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเครื่องสำอางใหม่ครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ต้องบอกว่าครึ่งปีแรก สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเทรนที่แบบดู neutral เทรนสวยจากภายในมันมามากๆ จะเห็นว่าหลายๆแบรนด์นะเขาเอาผลิตภัณฑ์ที่แบบมีส่วนผสมของสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยมีส่วนผสมของสารบำรุงเข้ามาใส่ในผลิตภัณฑ์เยอะมากๆนะคะ ต้องบอกว่าแบบเทรนด์ปีนี้ก็คือแบบสวยจากภายในมันมาจริงๆนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายแบรนด์ที่เขาผลิตนวัตกรรมใหม่ๆออกมาที่แบบเออป่านลองใช้แล้วป่านรู้สึกว่าเออน่าสนใจนะคะ จริงๆการที่ป่านได้ลองเครื่องสำอางใหม่ๆอ่ะต้องบอกเลยนะทุกคนว่าแบบเออเรารู้สึกว่านวัตกรรมในสมัยเนี้ยมันพัฒนาไปมากๆเลยนะบางทีเทคนิคที่เราเคยใช้เมื่อแบบหลายปีที่แล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้กับเครื่องสำอางในยุคนี้นะคะป่านก็เลยพยายามจะมาอัปเดตเทรนด์เครื่องสำอางใหม่ๆ แล้วก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยวิธีใช้ของเขาในแต่ละอย่างอ่ะมันใช้ยังไงจะได้อัปเดตเทรนด์ไปพร้อมๆกันเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ป่านด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากคอมเมนต์ถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลย หรือถ้าใครอยากแนะนำว่าเฮ้ยคุณป่านมันมีแบรนด์นี้ได้ลองหรือยัง หรืออยากแบบป้ายยาเพื่อนๆนะคอมเมนต์บอกได้นะคะ เพราะบอกเลยว่าเออบางทีป่านก็แบบไม่ได้ลองครบทุกอย่างทุกชิ้นทุกแบรนด์จริงๆนะคะ มันอาจจะมีบางแบรนด์ที่ป่านยังไม่ได้ลองไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยของดีอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันได้นะคะ เพื่อนๆจะได้เป็นแบบ reference ให้เพื่อนๆได้ไปลองกันเนาะสำหรับวันนี้ป่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่คลิปหน้ารอดูนะคะ